สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะขวัญก็จะมา review กระเป๋านะคะ ซึ่งกระเป๋าในวันนี้ที่ขวัญจะมา review เนี่ยเป็นของแบรนด์ไทยที่คุณภาพดีมากๆส่วนตัวขวัญเคยซื้อมาใช้เมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนทุกวันเนี้ยใบนั้นยังอยู่ดีอยู่เลยแล้ว cutting ดีหนังดีเป็นหนังวัวแท้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็แบรนด์ที่ขวัญพูดถึงนะคะ จะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้เลยทุกคนเห็นบ่อยสุดๆเลยนะคะนั่นก็คือ Vera Paris นั่นเองนะคะ ซึ่งแบรนด์เนี้ยก็เป็นแบรนด์ไทยที่มีมานานมากแล้วเขาก็ออกมาหลายคอลเลกชันมากๆเลยนะคะ ซึ่งคอลเลกชันล่าสุดเนี่ยก็อยู่ในมือของขวัญแล้วนะคะ 3 ใบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยว่าแต่ละใบนะคะ ดียังไงสะพายแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทั้ง 3 ใบนี้นะคะก็จะเป็นใบที่อยู่ใน Trio Collection นะคะ ซึ่ง Trio Collection เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นหนังวัวหมดเลยนะคะ มีการตัดเย็บเป็นดีไซน์ที่เหมือนเป็น belt นะคะ เห็นปะเป็นสายคาดตรงนี้เห็นไหมนี่ใบนี้ก็จะเป็นเหมือนสายคาดเหมือนกัน ใบนี้ก็เหมือนกันนะคะ คือมันจะมีความเป็นมินิมอลนะคะ แล้วก็ดูมีลูกเล่นตรงที่มันเป็น color block นั่นเอง เขาจะมีหลายสีนะในแต่ละรุ่นนะคะ เดี๋ยวขวัญจะมาลง detail ให้นะคะว่าแต่ละรุ่นจะเป็นยังไงนะคะ โดยคร่าวๆเนี่ยใบนี้นะคะก็จะเป็นดีไซน์เหมือน cross body bag นะคะเนี่ยเราก็สะพายข้างลงไปแบบนี้นะคะสะพายข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น bucket bag นะคะ นี่เลย bucket bag และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นทรง handbag นั่นเองที่เราสามารถแบบถือแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าจะสะพายข้างก็ได้ คือเขาก็จะมีสายมาให้แบบทุกใบจริงๆเราก็สามารถแบบถอดเข้าถอดออกได้แบบอย่างง่ายดายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละใบเนี่ยจะมี detail ยังไงสะพายแล้วเป็นยังไงนะคะเรามาดูกันที่ใบแรกนะคะสำหรับเจ้า Margo Bag นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น handbag นั่นเองที่อยู่ใน Collection Trio อย่างที่ขวัญบอกไปแล้วนะคะ ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะแต่ง detail เป็น Trio Belt นะคะ ที่เป็นกิมมิคของ Collection นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนสายคาดแบบนี้ แต่เขาก็จะมีอีก 2 สีนะคะ นั่นก็คือ Rosewood แล้วก็ Nimbus นั่นเอง ตัวด้านในกระเป๋านะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนแบบเปิดออกมาก็จะเป็นหมุดแม่เหล็กตรงนี้นะคะ แล้วข้างในค่อนข้างกว้างนะคะ ให้ทุกคนดู ข้างในก็จะเหมือนเป็นหนังกลับนะคะ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆเนี่ยให้เราใส่ของเป็นช่องซิปนะคะ แล้วก็ช่องตรงนี้อีกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขวัญจะทดลองใส่ให้ทุกคนดูนะ กระเป๋าใบนี้เบามากด้วย คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนังวัวนะคะ แต่มันเป็นหนังวัวแบบที่เป็นเรียบอะค่ะ เขาเรียกว่าเป็น Nappa Leather นะคะ มีความเรียบ matte แล้วก็เป็นรอยยากนะคะ นี่ขวัญจะใส่กุญแจรถลงไป ใส่ cushion ลงไปนะคะ ใส่แก้วน้ำพกพาลงไปด้วยนะคะ นี่ก็จะเห็นว่าก็ยังใส่ได้นะคะ เห็นปะ และยังมีช่องว่างเหลือสำหรับโทรศัพท์ ต้องจัดระเบียบนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อกี้แก้วมันค่อนข้างใหญ่ แต่จริงๆ ถ้าเราไม่ได้ใส่แก้วมันก็แบบสบายๆ เห็นป่ะว่าใส่ได้หมดเลยนะคะ โทรศัพท์ของขวัญเนี่ยเป็น XS Max เนาะ แล้วเราก็ปิดง่าย พกง่ายมากนี้เราก็จะมีสายคล้องตรงนี้นะคะ ซึ่งขวัญรู้สึกว่ามันถือง่ายอะมันเป็น handbag ที่แบบเราคล้องแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะสะพายด้านข้าง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะนี่ขวัญจะสะพายให้ทุกคนดู ถ้าสะพายด้านข้าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราสะพายแขนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งมันก็จะดูแบบเรียบโก้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใบต่อไปนะคะเป็นใบที่ขวัญชอบที่สุดในบรรดาทั้งหมด 3 ใบนะคะ นั่นก็คือตัวที่เป็น Bucket Bag หรือมีชื่อรุ่นว่า Cabas นั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาน้ำหนักเบามาก 300 กรัมเท่านั้นนะคะ คือเบากว่าเจ้ารุ่นนี้อีกนะคะ ตัวเนี้ยก็จะโดดเด่นในเรื่องของลูกเล่นค่ะ และน้ำหนักเบา เขาสามารถแบบคล้องอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นทรง bucket ซึ่งสามารถหยิบของเข้าออกได้ค่อนข้างง่าย ซึ่งตรงเนี้ยขวัญถูกใจมาก แต่ว่าเขาก็ยังมีตัว backpack ที่เป็นแม่เหล็กอะค่ะ เอามากันไว้ไม่ให้แบบกระเป๋ามันเปิดออกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ติดลงไปอย่างนี้ ติดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีทั้งหมด 3 สีเหมือนกันนะคะ ให้ดูข้างๆ เขาจะเล่นสีเป็นเหมือน color block อะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเจ้ากระเป๋าใบนี้มีลูกเล่นยังไงนะคะ นี่ทุกคนจะเห็นว่ามันมีแบบตัวตะขอตรงนี้นะคะ อยู่ที่มุมกระเป๋านะคะ แล้วก็มันสามารถไปเกี่ยวกับอีกฝั่งนึงได้ค่ะทุกคนนี่ เราเกี่ยวลงไปแบบนี้แล้วเราก็จะได้กระเป๋าอีกทรงหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งดูแบบดูเท่ขึ้นมาอีกเป็นเลเวลหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบให้ดูแบบมีสไตล์แบบกิ๊บเก๋ ถ้าเกิดว่าใครแบบแต่งตัวเรียบๆแบบขวัญใช่ป่ะ แล้วอยากให้ลุคของเราอ่ะมันดูมีลูกเล่นอะไรนะคะ เราก็สามารถถือแบบนี้ได้เลย เราสามารถเอาสายคล้องตรงนี้ cross body ออกไปได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบนะเวลาถือนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เราก็สามารถเอาแขนเนี่ยสอดเข้าไปได้เลยสบายๆนะคะ หรือว่าเราจะ cross body ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ว่าวันนั้นนะเราอยากจะแบบเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าสามขวัญอะถ้าเป็นทรงเนี้ยขวัญรู้สึกว่าถ้า cross body อะค่ะ มันจะดูแบบนิดนึงนะคะ ก็จะชอบเป็นแบบนี้มากกว่า แล้วก็เอาตะขอออก ปึ๊บ แล้วมันก็จะเป็นทรงนี่เป็น bucket แบบนี้นะคะ เราก็จะมาลองใส่ของกันนะคะ กระเป๋าตังค์ใบสั้นนะคะ ใส่เข้าไป กุญแจรถใส่เข้าไป <laughs> คือเป็นของแบบ everyday stuff ของขวัญอะ cushion ใส่เข้าไป แก้วน้ำใส่เข้าไปนะคะ มือถือใส่เข้าไป จะเห็นว่ามันสบายๆเลยนะ ใส่ของได้แบบโอเคมาก แล้วเราก็ติดแบ็คได้ด้วย นี่ เรียบร้อยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ของลงไปเนี่ยหนักนะ แต่มันก็เห็นว่าทรงเขาอะไม่เสียนะคะ คือหมายถึงว่าข้างล่างเนี่ยเขาก็ support แบบน้ำหนักของกระเป๋าได้ดีนะคะ เห็นไหมข้างในก็ใส่ของได้โอเคเลยนะคะขวัญชอบใบนี้มากนะเพราะว่ามันหยิบง่ายเนี่ยเราก็สามารถเปิดแป๊กแล้วเราก็หยิบของอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ คือขวัญชอบมากขวัญชอบรุ่น Cabas อันนี้มากนะคะ ต่อไปนะคะใบสุดท้ายเป็นน้องเล็กใน Collection Trio เลยนะคะ ก็คือ Canape นะคะ ซึ่งน่ารักมากจริงๆนะคะ ตัวนี้เขามีลูกเล่นก็คือเป็นกระเป๋าที่สะพายได้หลายแบบมากๆ เราสามารถถือเป็นคลัชแบบนี้ก็ได้สะพายเป็นแบบเป็นคาด belt ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะสะพายข้างอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเขาอ่ะจะมีสาย belt อีกแบบหนึ่งให้ทุกคนเปลี่ยนด้วยเป็นสายสีดำนะคะ มันก็จะดูแบบทะมัดทะแมง ดูแบบว่า sporty ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่เนี้ยขวัญไม่ได้มีสายตัว belt bag ของเขามาเพิ่ม ก็จะเป็นสายแบบเรียบๆ อันนี้ของเขาที่เขาให้มาเป็นสายเส้นเล็กนะคะนี่ถ้าวันไหนนะคะที่แบบว่าเราอยากจะแบบถือง่ายๆเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์เราก็เอาสายออกนะคะ สายตรงนี้คือทุกใบอ่ะสามารถปรับสายได้นะคะ ให้มันสั้นยาวได้เห็นปะคือพอเราถอดออกเนี่ยมันก็จะเป็นคลัชที่ใช้งานง่ายมากๆนะคะ นี่ อันนี้สีเนี่ยก็จะเป็นสี Nimbus นะคะ ซึ่งในทั้งหมด 3 ใบเนี่ยเขาก็จะมี 3 สีเนาะ Butter Rum Nimbus แล้วก็ Rosewood นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี Nimbus นะคะ แตกต่างจาก 2 ใบก่อนหน้าที่เป็นสีเดียวกันก็คือสี Butter Rum นะคะเขาก็อย่างที่ขวัญบอกด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น detail แบบเป็นหมุดๆน่ารักมากนะคะ เห็นไหมเป็นหมุดๆเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราสามารถเปิดขึ้นมาได้ แล้วเราก็ใส่บัตรรถไฟฟ้าต่างๆ ตรงนี้ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าตรงเนี้ยช่องใหญ่ของเขาอะซิปเนี่ยคือแบบลื่นปลื้นนะคะ คุณภาพของกระเป๋า Vera เนี่ยปารีสเนี่ยมันดีมากจริงๆนะ คือทุกฝีเย็บทุก detail อะไรเงี้ยเขาแบบสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูแบบเรียบโก้ดูแพง ซึ่งมันก็ถามว่าราคาสูงไหมขวัญว่าราคามันค่อนข้างสูงแต่ว่ามันอยู่ทนกับเรามากเลยนะคะ แล้วมันแบบ timeless อะคือมันใช้ได้นานๆ โดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่รู้สึกเบื่อนะคะอะมาดูข้างในกันแล้วกันนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีช่องเล็กให้อีก 2 ช่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ของให้ทุกคนดูนะ คือกระเป๋าใบนี้มันอาจจะไม่ได้แบบจุเท่า 2 ใบแรก คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นเหมือนคลัชเล็กๆ เป็นเหมือนกระเป๋าตังค์ใบใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่มือถือ XS Max ลงไปได้อะใส่ลงไปนึกกระเป๋าตังค์ใบใหญ่อาจจะไม่พอ จริงๆมันก็พอนะ แต่ว่ามันก็จะตุงน่าเกลียดนะคะ ขวัญแนะนำว่าถ้าจะใส่กระเป๋าตังค์อ่ะ ให้ใส่เป็นเหมือน card holder หรือไม่ก็แบบหยิบเงินออกมาเลยนะ ถ้าใส่กระเป๋าตังค์ใบเล็กพองๆ ก็จะพองเกินไปนะคะ เดี๋ยวลองใส่ cushion YSL ตัวนี้ได้นะ ใส่ได้นะคะ แล้วก็ยังมีที่เหลือนะ คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อ้วนมากเนี่ย ก็คือใส่ได้นะคะ ใส่กุญแจรถได้ เนี่ย ถ้าเป็น cushion กุญแจรถแล้วก็มือถืออะค่ะ ขวัญว่ามันก็จะแน่นๆนิดนึง แล้วมันก็จะดูแบบว่าอ้วนๆหน่อย แต่ถ้าแนะนำนะก็คือไม่ต้องใส่ cushion ลงไปนะคะ แล้วก็หาอะไรที่มันเล็กๆเป็นเหมือนแบบกระเป๋าแยกสำหรับพกพาอะไรเงี้ย จะดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับลุคที่แบบไปง่ายๆสบายๆ หรือแม้กระทั่งว่าแบบเป็นกระเป๋าที่ใส่ไปในกระเป๋าใหญ่ทีนึง แล้วเราก็แบบถือไปกินข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ทำงานออฟฟิศจะนึกออกแบบก็จะเหน็บอย่างเงี้ย แล้วก็ไปกินข้าวกันอะไรแบบประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ ว่าแต่ละใบเนี่ยเหมาะกับใครราคาเท่าไหร่นะคะ ใบแรกนะคะ Margo นะคะขวัญว่าก็จะเหมาะกับคนที่ดู feminine นิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกเล่นของเขาจะดูเหมือนเป็นผู้หญิงผู้หญิงหน่อยแต่ถามว่ามันทะมัดทะแมงได้ไหมมันก็ยังได้อยู่นะคะ แต่ว่าคืออันเนี้ยมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของแบบว่าสะพายข้างได้ถือเป็นแบบ handbag แบบนี้ได้นะคะ ราคา 7,450 บาท มีทั้งหมด 3 สีนะคะ สีที่ขวัญใช้เนี่ยก็จะเป็นสี Butter Rum นะคะต่อไปนะคะ Cabas นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขวัญชอบมากที่สุดนะคะเนื่องจากว่ามันเป็น bucket bag ที่แบบหยิบใช้ง่ายนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 5,850 บาท มีทั้งหมด 3 สีนี้ก็จะเป็นสี Butter Rum เหมือนกันนะคะ ลูกเล่นสำคัญของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ว่ามันสามารถทำให้เป็นสามเหลี่ยมได้แบบนี้เสียบเข้าไปฟึบแบบนี้นะคะ เออนี่แบบน่ารักมากจริงๆนะคะ น้ำหนักเบาด้วย อันนี้รู้สึกจะอยู่ที่ 300 กรัมเท่านั้นนะ ถ้าขวัญจะไม่ผิดใช่ 300 กรัมนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 480 กรัมนะคะ สุดท้ายนะคะน้องเล็กของเรานะคะ Canape นะคะ ใบนี้นะคะ ราคา 5,250 บาทนะคะ น้ำหนักเบาที่สุดเลยเพราะว่าใบเล็กสุดนะคะ 270 กรัมนะคะแล้วเขาก็จะมีสายมาให้ แล้วก็ลูกเล่นของเขาอีกอย่างหนึงคือเขาก็จะมีเหมือน belt bag มาให้ซื้อแยกนะคะ ซึ่งขวัญไม่มีให้ดูในคลิปนี้นะคะทุกคนก็ไปดูใน shop หรือใน Instagram ของเขาได้นะคะ ตัวนี้ก็จะสะพายแบบเป็นคลัชก็ได้ หรือจะ cross body ก็ได้ จะทำเป็น belt bag ก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะลูกเล่นหลากหลายนิดนึงนะคะ เพื่อใครยังนึกขนาดไม่ออกนะคะ ขวัญเอาเจ้า Chanel ของขวัญนะคะ อันนี้เป็น Chanel Boy ไซส์ 10 นะคะ มาเทียบให้ทุกคนดูนะคะว่ามันเป็นยังไง นี่ไซส์ก็จะพอๆกันเลยนะคะ Boy เนี่ยก็จะยาวกว่าหน่อยนะคะ ถ้าเทียบกับเจ้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ สมมติเอาตะขอออก เอาตะขอออกแล้วเจ้าสองใบนี้ก็คือไซส์พอๆกันนะคะ อันนี้ก็จะแคบกว่านิดนึงเป็นทรง bucket เนาะอันนี้ก็จะเป็นทรงแบบยาวๆ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ อยากจะไปลองสะพายบอกเลยว่าเขามีเหมือนหน้าร้านนะคะ ทุกคนไปลองสะพายกันได้นะ มีหลายสาขา เดี๋ยวขวัญจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะ หรือใครอยากจะไปดูใน Instagram หรือแฟนเพจของเขาก็ไปดูก่อนได้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะ ก็อย่างที่ขวัญบอกว่าแบรนด์นี้จริงๆแล้วขวัญนะเป็นลูกค้าของเขามาหลายใบมากนะ ซื้อไปฝากคนอื่น คือทุกคนชอบหมดเลย เพราะว่ามันมีความเรียบความโก้ แล้วมันก็วัสดุของเขาเนี่ยทนทานจริงๆ อันนี้ขอ confirm เลยนะคะ อาจจะราคาสูงอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆขวัญว่ามันทนมากนะ มันใช้ได้หลายปี แล้วมัน practical แล้วมันแบบมินิมอลอ่ะ จริงๆเขามีหลายแบบทุกคนก็ไปดูเพิ่มกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มา review กระเป๋า Vera Paris เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะ ก็คลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย